อันนี้มีคนเล่าให้ฟังคนที่รู้จักในทีมพอสมควรเล่าให้ฟังเขาบอกว่ามันมีมันมีช่วงหนึ่งที่ที่คุณเนวินทำบอลแล้วมันไม่ success อะประมาณสัก สองสามปีหลังเนี่ยไม่ success เลยเขาก็ทบทวนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างประชุมกับทีมงานว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างพูดคุยกับ เอ่อทางที่บ้านว่าเอ้ยมันเป็นยังไงเพราะอะไรอะไรเงี้ยมีเหตุผลมีปัจจัยอะไรต่างๆใดๆก็มีปัจจัยเยอะมากเลยเขาก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อบุรีรัมย์เนี่ยเป็นแชมป์ ในไทยลีกเนี่ยหกสมัยเป็นแชมป์ เอฟ เอ เป็นแชมป์อะไรในไทยเนี่ยมันได้มาหมดแล้วนะครับสิ่งที่ยังไม่ได้เนี่ยสิ่งที่ไปที่ไกลที่สุดก็คือไปได้แค่รอบแปดทีมของเอเชียเมื่อปีสองพันสิบสี่มั้งครับถ้าผมจำปีไม่ผิดนะขออภัยถ้าจำปีผิดนะขออภัยด้วยพอพอมันได้แค่นั้นน่ะแล้วก็พยายามทำแบบเนี้ยทำแบบเดิมมา มาหลายปีมากๆอ่ะ จนรู้สึกว่ามันตันอ่ะจนรู้สึกว่ามันมันไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วบุรีรัมย์อ่ะ มันก็คือได้แค่ตัวต่างชาติได้แค่เอ่อต้องพึ่งตัวผู้เล่นอะไรเงี้ยมันจะไปให้ไกลกว่านี้พอจะไปคัดเอเชียก็ตกรอบพอจะได้เล่นก็ไม่ success ไม่ประสบความสำเร็จ เขาก็เลยมีแนวคิดว่าก็คุยประชุมกันก็ลองเปลี่ยน way ใหม่ พอลองเปลี่ยน way ใหม่เนี่ยอ่ะนักแน่นอนแหละ พอเขาสร้างมาจนแบบทรัพยากรในทีมมันพร้อมแล้วอ่ะ มีตัวผู้เล่นดีๆมีเงินมีอะไรเยอะแยะมากมายแล้วอ่ะเขาก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงก็มีการพูดคุยกันว่าเฮ้ย สุดท้ายถ้าจะไม่เป็นเฮดของเฮดโค้ชเองแบบที่เคยทำมาก่อนเนี่ย เออจะทำยังไงได้ เขาก็ไปประชุมกันกับทีมงานสุดท้ายก็ไปลงล็อกกันที่โอเคเราจะเลือกโค้ชหนึ่งคนที่มีเลเวลดีๆมีประสบการณ์ดีแล้วเขาจะไม่ยุ่งเลยไม่ยุ่งเลยไม่เลือกตัวด้วยไม่จัดตัวด้วย เออก็คือตอนนี้ก็คือไฟเขียวให้อิชิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ พอพอไฟเขียวให้อิชิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย เขาก็ครึ่งฤดูกาลหลังนี้ไปเลยก็คืออยากลอง way ใหม่เพราะว่าเลกสองเนี่ยบุรีรัมย์เนี่ยได้เล่น เอ เอฟ ซี Champions League นะครับได้เล่นรอบ Play-off เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า พวกเขาต้องมีเป้าที่จะผ่านรอบ Play-off ให้ได้ถ้าผ่านได้นี่คือด่านทดสอบอิชิอิแบบ ขั้นรุนแรงก็คือครั้งใหญ่เลยก็คือต้องการที่จะ ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย ให้ได้เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าสิ่งที่สิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดแต่ก่อนหน้านี้มันมันถึงเวลาจุดอิ่มตัวแล้วและนี่ก็คือจุดที่ต้องพิสูจน์อิชิอิเหมือนกันว่าเขาคิดถูกว่าบุรีรัมย์คิดถูกที่เอาอิชิไปทำแล้วก็ผมการันตีว่าบุรีรัมย์เนี่ยให้อิชิอิจัดตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์